ครับ วันนี้พบกับ
ยุกปุกทีวี
พี่อาชีและ
น้องโคโค่
น้องโคโค่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรครับ
กินไอติมน้ำแข็งไส
กินไอติม น้ำแข็งใสโอเคโอเคโอเคไอติมน้ำแข็งใสนะครับ หรือว่าน้ำแข็งใสก็ได้ครับ โอ้สีแดงฉ่ำเลยน่ากินไหมน่ากินไหม อ๋อ น้องก็กินได้สักพักนะครับเนี่ยน้องกินนะครับ <laughs> ไหนของน้องปือ
ตู้เย็น
โอ้ ของน้องข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
น้ำสตรอเบอรี่
น้องกินท็อปปิ้งหมดแล้ว <laughs> น้องกินท็อปปิ้งหมดแล้ว ไหนข้างในมีอะไรบ้างครับน้อง
ข้างใน มีวุ้น
อ๋อมีวุ้น <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองชิมบ้างนะ เอ๊เดี๋ยวลองดูสิ ได้ อืม รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไง อุ้ยน้องปากแดงก่ำเลย โอเค หยิบช้อน ตักช้อน โอ้สีแดงมากเลยครับนี่ดูครับ ทำไมครับทำไมครับ งำ งอม น้องไม่ต้องรีบครับมันหกหมด
อืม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 
ของน้องข้างใต้มีเบอร์มีเยลลี่อยู่ด้วยนะ น้องตักให้รีบกินถึงข้างใต้เลยได้กินเบอร์รี่เอ้ยเยลลี่ เบอร์รี่ <laughs> อร่อยมากครับอร่อยมากครับ
แบบ เปรี้ยวไป
อ๋อเปรี้ยวไป สีแดงมากเลยอ่ะสดมากเลยอ่ะ ใช่ไหมน้อง
กินไข่ได้ไหม
ใช่เลยอ่ะ
อร่อยมาก ไม่ใช่กลับมา
ว้าว
โอ๊ย บอกโอ้ และ
ตักอุ้ยนี่มีวุ้นมะพร้าวอยู่ด้วยมีขนมปังด้วย
อะ เอากินวุ้นมะพร้าวไงอ่ะ
ของน้องมีเยลลี่อยู่ด้วยอ่ะ เนี่ยของน้องมีเยลลี่ด้วยอ่ะ พี่ตักให้โอ้ยมันน้ำแข็งมันเกาะอยู่ นี่เยลลี่ของน้อง
ฮะ
นี่เยลลี่ เห็นไหม นี่เยลลี่ แดนตะแดนเยลลี่ ช้อนมาพี่ตักอ่ะเยลลี่กินเลยครับ เอาช้อนมาเอาช้อนมาเอาช้อนมาเดี๋ยวพี่เอาช้อนน้องมาอ่ะกินไปนะเยลลี่ ของพี่ก็มี สีแดงมากเลยโอเคแค่นี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากอย่าลืมกดไลค์อุ้ยมีรถน้องอยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาอ๋อน้องไม่เอาอย่างเหรอทำไมน้องไม่เอาอ่ะ อ๋อไม่เอานะครับบ๊ายบาย เย้